สวัสดีครับ
กรุงเทพ หนาวไหมช่วงนี้
โอ้ยกรุงเทพไม่มีอากาศหนาวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ร้อนอย่างเดียว
ร้อนอ๋อร้อน
ร้อนแบบร้อนแบบโอ้ย ไวรัสก็เยอะ อันนี้ลุงมานั่งเล่นอยู่ที่วัดเหรอครับ หรือว่าอืม
ไม่บ้านอยู่แต่นี้
อ๋ออยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
มันร้อน
อ๋อร้อนใช่ไหมอยู่บ้านร้อน
ในวัดนี่ พอในวัดนี่มัน
มันเย็นเนาะ
บริบทมันดี
ใช่
สิ่งแวดล้อมมัน
เงียบเงียบ
ทำให้ใจสงบ
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินไปดูข้างในก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
อ่า
เหมือนเดิมนะฮะประวัติ ไม่อ่านให้ฟัง พอดกล้อง แล้วไปอ่านกันเอง น้องไม่เห่าพี่เซ น้องไม่ควรเห่าพี่นะ พี่ไม่ได้มาร้ายซะหน่อย พี่มาดี ฉันเป็นคนรักสัตว์แต่สัตว์ไม่เคยรักฉันเลย อันนี้ก็เป็นศาลาการเปรียญ อันนั้นเป็นอะไรอะอาคารอเนกประสงค์แหละ เวลาแบบชุมชนอะเนาะแบบจัดกิจกรรมอายกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะแบบฉีดวัคซีนแล้วก็ให้คนในชุมชนมาที่นี่เป็นสถานที่ ศาลากาแฟ ใครอยากกินกาแฟแล้วมานั่งชิลตรงนี้ก็มาได้นะจ๊ะ นี่นะฮะจะเป็น รอบๆโบสถ์นะก็จะมีรูปปั้นสิงสาราสัตว์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสื่อถึงอะไร เออตั้งแต่นี่แหละ หน้าวัดทางเข้าหน้าวัดที่เป็นซุ้มโบสถ์แล้วก็มีช้างสองเชือกตั้งอยู่ อันนี้เป็นฐานนะฮะ ใต้โบสถ์มีดอกไม้แล้ว ไม่เอาไม่เข้าไป เราไม่ได้แบบว่า adventure journey อะไรขนาดนั้น แค่เดินเข้าป่าด้านหลังวัดนี่ก็ขนลุกละ ถ้าจะเข้าคือต้องมีพระหรือว่าคนที่ดูแลวัด มาช่วยแนะนำ อยู่ๆเธอจะเดินไปเองไม่ได้ นี่นะ ข้างหลังก็จะเป็น เมน รอบๆต้นไม้ร่มรื่นมาก อุ้ยน้องแมวฉันเป็นทาสแมว เมียวเมียวเมียวโอ้ยมาด้วยอ่ะ เมียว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  อืม ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรถ่ายเซลฟี่โอ้ย ถ่ายเซลฟี่กันก่อน <laughs> เจอแมวไม่ได้น่ารักจังเลยชื่ออะไรอ่ะน่ารักจังไปเดินไปด้วยกัน ไปเร็ว เป็นไกด์หน่อยไปเดิน เป็นไกด์เร็ว นี่ก็จะเป็นกุฏินะก็ไม่น่าจะมีพระอยู่ก็เป็นกุฏิเก่า โอ้ยน้องหลงอ่ะน้องอยากกินน้องหิว เอาไว้คราวหน้านะแต่ คงไม่ได้มาแล้วแหละ น้องหิวแหละน้องถึงเข้ามา แต่น้องก็เชื่องอยู่นะ มาเร็ว มา มาเร็วเมียวเมียวเมียวมา ต้องร้องเมียวนะ ถ้าไม่ร้องเมียวไม่มา หนูอยู่นี่มานานยังลูก โอ้ยตรงนี้ลานคือแบบ ลมลื่น น้องพี่ไปแล้วนะโอ้ยอยากเอาขนมให้น้องกินนะแต่ไม่มีสงสารน้องแต่ไม่รับไปเลี้ยงนะ ฉันชอบวัดต่างจังหวัดอะร่มรื่นวัดในกรุงเทพร้อนคือก็สวยแหละเออแต่แบบร้อนอะมันไม่มีต้นไม้มันไม่มีแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยวัดต่างจังหวัดคือ ร่มรื่น สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะครับบ บ้านนอกบ้านกงนอกป่ะครับหรือว่าบ้านนอกเฉยๆอืมอันนี้สร้างตรงนี้สร้างมานานยังอะครับกี่ปีแล้วกี่ปีแล้วครับ
นั่น มันเกือบร้อยปี
ลุงครับพอจะทราบไหมครับว่าหน้าวัดกงบ้านใหม่มีช้างสองตัวนี่มันเกี่ยวอะไรไหมครับ
วัดของเราไม่
อ่าฮะ
ไม่
ก็ตั้ง
ปลาเนี่ยวัดแกแกบนไหวตัวกล้วยตัวกล้วยแกซื้อจ้างมาตั้งปักตูวัดนี่
อ๋อแค่นั้น
ซื้อช้างมาตั้งปักตูวัดเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรพิเศษ
ไอ้ถูกหวยอะไรแกจะบนไว้นี่
อ๋อ อ๋อเขาบนไว้
ทุกวันนี้ องค์ที่ซื้อช้างมาเลยแกเสียชีวิตแล้ว
อ๋อ
พระแก่ๆ
อ๋อครับ
แกถูกหวยได้ห้าหมื่นแกซื้อช้างหมดเลย
อู้ อ๋อก็เลยมาตั้งโอ้
มาตั้งปักตูวัด
เออ
อันนั้น
มาที่น้ำตกปากราง เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาหวดนะใครจับโดนปรับเราต้องเดินข้ามเหรอ
คือก่อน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 หน้าเนี้ยเอ่อก่อนน้ำน้ำน้ำป่ามันจะลงเนี่ยคือทรายมันจะไม่ลงแบบนี้
อืม
ทรายมันจะไม่มี
ครับ
มีก็คือน้ำมันจะลึกกว่านี้
อ๋อ
เด็กๆในเล่นได้เลยแต่ตอนนี้คือทรายทรายมันเปลี่ยนไง
เออ อืม
สงสัยต้องมีการอ่าใช้ใช้กำลังคนหรือว่าเครื่องจักรต้องมาคุยทรายออกขึ้นเพื่อให้
อ๋อ
ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำ
ครับ
เออนะ
โอ้ยปลาเยอะมากมีสไลเดอร์ด้วยอยากเล่นนะ
ปลาปลาเยอะ
ใครอยากมาแช่น้ำเรียนเชิญฮะน้ำตกปากรางนะ อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง อันนี้นะฮะเราจะมาตรงร้านอาหารนะฮะมันก็จะลงไปเป็นข้างล่างนะ อ่ะนี่นะครับก็เมื่อกี้ที่เดินมาใครอยากมานะครับปากรางแคมป์น้ำแอนด์โฮมสเตย์นะฮะนี่ก็ เบอร์ติดต่อ นะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์แล้วนะฮะปะก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนจะใช้เวลากี่นาที เอาละนับ แรกๆก็นับแล้วพอสักกลางทางปุ๊บไม่รับแล้ว ไม่ได้ขึ้น เนินแบบนี้มานานแล้วนะฮะ ก็คืออันนี้เทศบาลตำบลคลองทรายขาวก็จะ โปรโมทเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมเนาะ พาพวก พี่เขามา <laughs> ทรมาน พวกนี้เขาพาเที่ยวนะครับพวกพี่ๆ เทศบาลคลองทรายขาวนะต้อง ขอบคุณพวกพี่เขามากๆที่ พามา โอ้ยฉันไม่อยากพูดเยอะพูดเยอะแล้วเหนื่อย ไหวไหมครับ ใกล้ถึงแล้ว เย่ นั่งพักจ้า นั่งพักก่อนเลยนี่นะ ก็ เทือกเขาบรรทัด ข้างบนก็จะมี เพิงนะ เดี๋ยวคงมาซ่อมเนาะสร้างใหม่ให้สวยกว่านี้ จังหวัดพัทลุงนะครับเขาจะจัดงานวิ่งเทรลสกายวอล์กนะครับเขาบรรทัดนะวันไหนนะครับพี่ประมาณเดือนกุมภา ก็เพื่อนๆติดตามเพจหรือว่าช่องทางอะไรก็ได้ของจังหวัดพัทลุงนะแล้วเขาจะมี ประกาศใครที่ชอบวิ่งเทรลสายวิ่งเทรลธรรมชาติก็รอกันได้เลยเดือนกุมภา มันคือหินชั้นป่ะครับ เขาเรียกหินชั้นไหม ไว้เดินไปได้อยู่ไป อุ้ย มีหินแบบนี้เยอะเลยอ่ะนึกว่ามีแค่ตรงนั้นที่เดียว นี่นะครับ ก็ เป็น ตรงช่องทางเดินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลงมาให้ดู ว่า เป็นยังไง โอเคปะ ขึ้นดีกว่า ยุงเยอะ ไม่ไหวแล้ว ชื่ออะไร ตอนนี้เรามาทรายขาวในขวัญนะฮะที่นี่นะครับเขาก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวที่อยากมา เที่ยวที่กงหรานะฮะในอำเภอกงหราแล้วอยากสัมผัสธรรมชาตินะฮะอยากสัมผัสคลอง ก็ มาที่นี่ได้นะครับก็ มีเบอร์ติดต่อนะฮะ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณกลางเดือนธันวาปะพอดีมีน้ำท่วมที่กงหรา แล้ว บริเวณเนี้ยฮะ ก็โดนน้ำจาก เขา ไหลมาตรงนู้นน่ะ ท่วมเข้ามาหมดเลยเห็นสภาพไหมต้นไม้ต้นต้นปาล์มปะต้นหมากต้นปาล์มอะไรล้มหมดตอนแรกน้ำตรงเนี้ยครับก็ โดนน้ำขึ้นมาหมดเลย ตอนนี้เขาก็ กำลังปรับปรุงอยู่ อันนี้นะฮะก็จะเป็น นี่ เป็นห้องพัก ห้องพักห้องพัก นะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์นะเป็นแบบเล็กๆเดินขึ้นไปน่ารักแล้วก็แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากนอนแบบชิลๆ open air กลางมุ้งก็ลองถามพี่เขาได้นะแบบว่าขึ้นไปนอนข้างบนอะไรเงี้ยข้างล่างก็จะมี อ่า พื้นที่ให้นั่งแบบนั่งชิลนั่งกินข้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ จะมีที่ทำครัวนะใครอยากทำครัวก็ทำอุ้ย มีพี่เขานอนอยู่ กลางมุ้งนอนชิวๆลมเย็น นี่ก็จะมี ป่ายางแหละเออ บริเวณรอบๆอะไรเงี้ย กลางคืนยุงน่าจะเยอะแล้วก็คือเราต้องกางมุ้ง น้องเขาเล่นน้ำกันอยู่ สนุกไหมเดินไปดูตรงนั้นกันมันเดินลงไปได้ก็ใครอยากแบบว่าสัมผัสความเป็นธรรมชาติแล้วก็ชาวบ้านนะฮะมาได้เลยก็คือเดี๋ยวตรงเนี้ยพี่เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะปรับปรุงแหละเพราะว่าทรายมันขึ้นมาเยอะมากก็ต้องถม เล่นน้ำด้วยดิได้เปล่าเล่นน้ำด้วยได้เปล่า นะน้องเล่นน้ำดำน้ำโชว์หน่อย ลึกปะ แค่ไหนหน้าอก เนี่ยพุง นี่นะฮะก็คือเป็นแม่น้ำจำไม่ได้ว่ามันเขาเรียกคลองเขาเรียกคลองอะไรอ่ะมีชื่อปะมีชื่อคลองไหมไม่รู้มีปะ <laughs> น้องไม่บอกแล้วบอกกูไม่บอกมึงหรอก โอเคแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ถ้ำอัญมณีนะครับภูชมดาวนะครับก็เป็นล่องเรือนะครับกางเต็นท์แล้วก็เดินป่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังไงครับพี่ขับรถเข้าไปเนาะอ่าโอเคป่ะครับไปเลย อันนี้ตอนนี้เรา นั่ง รถจี๊ปเข้ามานะฮะ ก็คือจะต้องมีรถ แบบนี้เข้าไปเองใช่ไหมเอารถส่วนตัวอ๋อเดินเดินก็ได้ไม่ได้ไกลใช่ไหมครับ
อ่าเดินเดินก็ไปได้ครับไม่ไม่ไกลไม่ไกล เขาเขาจะพัฒนาตรงนี้เป็นลานจอด
อ่า อันนี้ไม้พายคือเอาไว้แบบ
ไม้ปลายไม้ปลายเรือ
เรือใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ได้เอาตัวปลายตอกหน้ามา
คือเขาวัดถนนเขาวัดเขาจะตัดถนนมา
อ๋อเดี๋ยวเขาจะทำถนนเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่นั่น
เฮ้ยแต่ผมว่าแบบเนี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะ
อ่า
<laughs> มันมันธรรมชาติ
แต่ว่าไอ้ การเมืองหรือว่าธุรกิจนี่เขา
อ่ะก็เข้าใจ
มัน มันต้องการปูนซีเมนต์
ครับก็เข้าใจ
อ่าแต่เราชอบแบบนี้แหละ
ใช่
อ่า
อยากทำเป็นสะพานไม้อะไรไปเดินไปเรื่อยๆ
เอ่อ ครับ อันนี้ คลองใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่า
คลองนาบอน
อ๋อคลองนาบอน ใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย อ๋อนี่คือ
ร่องน้ำเยอะนี่อันนี้ไม่มีน้ำแล้ว
น้ำท่วมขึ้นมา
เออนี่น้ำท่วมขึ้นมานี่เลย
นี่นะฮะที่ผ่านมาน้ำท่วม น้ำขึ้นมาถึงนี่เลย
อ่าทางอำเภอก็จะให้ผ่านสลิงมา
อ๋อทำสลิงใช่ไหมครับ
มีต่อต่อสลิงไปนู่นเลยนั่นปากถ้ำอยู่ตรงนั้นอืม
อืม ซากเนี่ยสะพาน
ซากสะพาน
พังมาแล้วครับ
ขาดเลย
ขาดไปแล้ว อันนี้ก็พวกที่น้ำเนี่ยมันพวกซากอะไรพวกนี้มันไหล ไป เดี๋ยวเราต้อง ถอดรองเท้าลง โอ้ย ทุลักทุเลแป๊บนึงนะ อันนี้พี่เขาก็จะ เตรียมเรือให้ผมอยู่
บุกเบิกบุกเบิก
อ๋อ บุกเบิก เพิ่งบุกเบิก อืม
สองปีแล้วสามปีแล้วบุกเบิก
ครับ
คนเที่ยวเยอะแล้วแต่แต่มัน มันช่วงดูฝนอยู่
อ๋อ มันก็จะเป็นฤดู
เอ่อนี่หลังจากนี้คนเที่ยวเยอะแล้ว
อ๋อ ครับ เปิดไฟ
มามาเลยวันนะ
นี่ โอ้ กว้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันมีรากทราย
ปากเป็นรูปหัวใจ
มันจะมีแบบ ที่แห้งลงไปเลยไหมครับ น้ำ
แต่ก่อนตรงนี้เป็นหาดทรายนะ
อ๋อ
หาดทรายขาวเลยนี่น้ำน้ำมันท่วม
ครับ
น้ำข้างบนมันมีสายน้ำเล็กๆไม่ใช่สายน้ำใหญ่
อ๋อ อืม แต่ผมไม่ได้กลิ่น
ไม่มีกลิ่นข้างๆนี้มันถ้ำนี้มันมีอากาศทะลุปลุกลงมีช่องแอร์
อืม อ๋อ
เดี๋ยวก็เย็นเจี๊ยบเลยเข้าไปในมีช่องแอร์มาจากบนเลย
อ๋อครับ เป็นไงบ้างฮะ ข้างในก็เชิญชวนเพื่อนๆนะฮะมาเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปเดินตลาดนะฮะ ตลาดนัดนะครับ อยากมาดู ทอดอะไรครับเนี่ย เหลืองๆ
ลูกชิ้นปลาค่ะไข่นกกระตาค่ะนี่ไข่นกนะคะ
อืม ทำไมมันส้มๆอะครับ มันคือแป้งอะไรเหรอ
อ่า อ่ามันคือแป้งข้าวเจ้าค่ะ
อืมโอ้ยทอดมัน
อ่านี่ทอดมันนะคะ
โอ
อร่อยอร่อ้ย
อ๋อ เนี่ยนะครับ ลูกเหนียง เนียง เนียง เนียงใช่ไหม
ใช่แต่ว่านี่มันเป็นแบบสด
อ๋อ
อันนี้แบบสดสดแต่ว่าเมื่อวานนั้นเอา
ผมไม่เคยเห็น คือก็ต้อง ก็คือแกะเปลือกมันออกมาใช่ไหม โอ้ยแข็งอยู่นะเนี่ย
อันเมื่อวานมันแก่แล้วเอาไปเปลือกออกมาลุยเนี่ยนี่แกะแล้วนี่แกะแกะแล้วแกะนอก
อืม อืม อ๋อ อ๋ออ่า
อันนี้ที่
อันนี้อะไรอะครับ
โง่แกงลิง
เฮ้ย มันกินได้ด้วยเหรอมันทำไงอะครับ
<laughs> มันเป็นต้นไม้แล้วนั้นเป็นต้นในนั้น
อ๋อใส่ข้าวเหนียวเข้าไปแล้วแล้วเอาไป
ใส่กะทิ
นึ่ง
ใส่สารใส่กะทิ
อ๋อแล้วทำยังไงให้มันแบบ
เอาไป
อ๋อต้ม อ๋อ
โง่แกงลิง
อุ้ยตื่นตาตื่นใจมาก
ไม่ใช่กล้องโคตรนั้นกล้องลิงนะคะ
อ๋อนี่ อ๋อนี่ใช่ไหมไอ้
จริงจังค่ะ
มันมันมันขี้หนู
แต่ว่าเมื่อวานที่เรากิน
อ๋อ อ๋อเป็นอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่ต้มต้มได้
นี่อย่างนี้
นี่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 เอาไปเอง
อืมอ๋อ
อันนู้นน่ะที่ยังสดๆอยู่
ฮะ
เออนี่สดๆตั้งเปลือก
อ๋อเนี่ยครับ
ตั้งเปลือก
ผักอะไรนะครับ
ผักกูด
ผักกูด มีแต่มีแต่ในภาคใต้เหรอ อืม อุ้ย เหี้ย
ถ่ายเลยถ่ายไปตัวนั้นน่ะมันโดดไปถ่ายมันเลย
<laughs> ปลาโดดมา
เออมันเป็นดาราหน้ากล้องมาเลย
โดดลงมา อืม อันนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะ ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ ชาวภาคใต้เนาะ อันนี้ตลาดอะไรครับชื่อตลาดมีชื่อไหมครับ
ทุ่งนาชีตลาดทุ่งนาชีครับ
อืม ทุ่งนาชี ตลาดนัดทุ่งนาชีนะฮะ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เปิดทุก เปิด
ทุกวันพฤหัส
อ๋อทุกวันพฤหัส
ตอนเย็น
อืม อ่าโอเคครับก็วันนี้นะครับโนตก็มาเที่ยวอำเภอกงหราถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆเทศบาลตำบลคลองทรายขาวนะครับก็มีอ่าพี่กี้นะครับหรือบังกี้นะก็เรียกกัน <laughs> แล้วก็พี่เปรี้ยแล้วก็พี่พี่เก๋ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือข้อมูลต่างๆแล้วก็พาไปตามสถานที่ต่างๆผมรู้สึกว่าชอบอำเภอนี้มากๆเลยบรรยากาศภูเขาเย็นสบายนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับมีอะไรเชิญชวนนักท่องเที่ยวอะไรไหมครับ
ก็อยากจะชวนทุกทุกท่านนะครับที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติดิบๆก็เชิญได้ที่คลองทรายขาวครับ มี หลากหลายในเรื่องของวิถีการท่องเที่ยวที่วิธีการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติ และก็การเกษตรวิถีเกษตรก็มีมีครบครับที่นี่มาแล้วอย่างน้อยสามวันแล้วก็เที่ยวยังไม่หมดครับ ทั่วทั้งอำเภอไปหมด
ครับใช่ ผมผมยังไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โหยังเหลืออีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไป
อืม อ่า มีเยอะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาที่นี่เป็นพหุสังคม เกิดอยากมาดูเรื่องของการใช้วิถีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขภายใต้หลักการเดียวกันคือหลักการทำความดี เชิญมาดูสัมผัสชีวิตของคนที่นี่ได้ครับเชิญครับ
นี่นะครับขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ